หลังจากที่ผมได้ดูไลฟ์ตัวของ Genshin Impact Patch 2.0 นะครับผมและผมก็คิดว่าเพื่อนๆหลายคนได้ดูแล้วเช่นกันเนาะผมก็สามารถสรุปคำเดียวได้ง่ายเลยคือ hype hype มากๆเลยนะครับผม hype อยากเล่น hype อยากไปสำรวจเมือง Inazuma hype อยากจะเจอเนื้อเรื่องอะไรใหม่ๆนะครับผมทำไมผมถึงได้ hype ขนาดนี้ก็ลองไปฟังกันดูนะครับผม อ๋อแล้วก็ขอย้ำไว้ว่าอันนี้ไม่ใช่เป็นคลิปสรุปอัปเดตนะครับผมแค่มาเล่าว่า first impression สำหรับตัวผมเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะครับ มาเริ่มจากที่เมือง Inazuma กันก่อนเลยนะครับผมอย่างที่เพื่อนๆหลายๆคนน่าจะรู้นะถ้าเกิดว่าติดตามผมมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วคือผมชอบอะไรก็ตามที่เป็นความเป็นญี่ปุ่นมากๆเลยนะครับผมแล้วตัวของ Inazuma นี่เป็นญี่ปุ่นแท้แน่นอนนะครับผมดูจากบ้านเมืองแล้วก็ปราสาทโชกุนแล้วนะครับน่าจะมาจากยุคเซนโกกุนะครับผม บรรยากาศดอกไม้ทุ่งไม้ต้นไม้แล้วก็ภูเขาต่างๆนะครับผมมันก็ให้บรรยากาศเหมือนเป็นญี่ปุ่นที่มีความเป็นแฟนตาซีเอามากๆเลยนะครับซึ่งมันหาค่อนข้างยากมากเพราะว่าเกมส่วนใหญ่นะครับหรือว่าจะเป็นมังงะหรืออนิเมะก็ตามอะเราจะเห็นพวกแฟนตาซีจะเป็นในช่วงของยุโรปยุคกลางนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแนวเกิดใหม่หรือว่าเป็นแนวแฟนตาซีจ๋าเลยมันก็จะมาอยู่ที่ยุคกลางของฝั่งยุโรปกันหมดเลยนะครับผมการที่เราได้เห็นญี่ปุ่นที่เป็นแนวแฟนตาซีเนี่ยค่อนข้างหายากมากๆเลยนะครับผมซึ่งเกมนี้ก็ถูกใจผมมากๆเลยทำบรรยากาศออกมาได้แบบว่าอยากเล่นเอามากๆเลยอยากให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ patch 2.0 เนี่ยอัปเดตเข้ามาในเกมแล้วทันทีเลยนะครับผมแล้วมันมีอีกฉากหนึ่งที่ผมเคยพูดไป ในคลิปของคาซึฮะว่าตัวคาซึฮะเนี่ยมันมีบรรยากาศเหมือนกับการเล่นเกมแนว Ghost of Tsushima ใช่ไหมมันมีฉากหนึ่งอ่ะแม่งเหมือนกับ Ghost of Tsushima เลยนะครับผมที่เป็นฉากเรืออับปางเยอะๆแล้วก็มีสายฟ้าพายุฟ้าผ่าลงมามันเหมือนกับ Ghost of Tsushima ในเนื้อเรื่องส่วนท้ายๆเลยนะครับผมถ้าใครเล่นก็จะรู้สึกเดจาวูเอามากๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ puzzle อันนี้คือเขาทำใหม่หมดเลยนะมันไม่มี puzzle แบบเก่าๆที่เราเจอใน Mondstadt หรือว่าในหลี่เย่เลยนะครับผมมันจะมีลูกเล่นที่เกี่ยวกับข้องกับสายฟ้าค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับเล่นแล้วคือแบบว่า อยากลองเล่นอยากลองไปแก้ puzzle ดูว่าเราจะได้กล่องแบบไหนแล้วก็ได้รางวัลเป็นอะไรแบบไหนกันนะครับผม ต่อมาเรามาพูดในส่วนของตัวละครต่างๆที่โผล่มากันบ้างนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าโผล่มาค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับผมเตรียมตัวเสียตังค์กันได้เลยนะครับแต่ผมก็ยังจำชื่อตัวละครเหล่านี้ไม่ค่อยได้นะครับเพราะงั้นผมขอพูดแค่ประมาณ4ตัวละครก็แล้วกันนั่นก็คือ Yoimiya นะครับผมซายุไรเดนแล้วก็ยาเอะนะครับผมส่วนตัวของ Ayaka นี่ถ้าเกิดผมพูดแล้วก็คลิปครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันก็ไม่จบแน่นอนครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่ผมอวยมาตั้งแต่ตอนที่เกมกำลังอยู่ในช่วง closed beta แล้วนะครับเพราะงั้นตัวของ Ayaka ผมขอไปพูดในคลิปต่อไปก็แล้วกันเนาะ ก็เริ่มจากตัวละครที่ผมค่อนข้างแปลกใจที่สุดเลยนั่นคือตัวละครอย่างโชกุนไรเดนมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าอารมณ์อ่ะมันเหมือนกับเป็นตัวละครแนวคุณแม่เลยนะครับผมเป็นตัวคุณแบบแม่จ๋าอย่าตีผมอะไรประมาณนี้เลยครับเวลาเห็นหน้าตาเห็นแบบมีไฝใต้ตาด้วยโอ้โหแบบใช่มากเลยแล้วทรงผมเป็นแบบถักอะครับผมคือแบบถักเปียมันใช่มากๆเลยแม่จ๋าเนี่ยซึ่งผมก็คิดว่าตัวละครตรงนี้น่าจะเป็นตัวละครที่จะมาในช่วง patch หลังๆเลยนะครับผมใน patch 2.0 นี่คือจะมีแค่ Ayaka แล้วก็ Yoimiya แล้วก็ซายุนะครับผมแต่ไรเดนนี่อาจจะมาประมาณ 2.3 เลยก็ว่านะหรือไม่ก็ตอนที่เนื้อเรื่องมันกำลังเข้าสู่ช่วงไคลแม็กซ์นะครับผมตัวนางถึงจะมาเนาะ ต่อมาคือตัวละครยาเอะนะครับผมตัวละครยาเอะนี่ก็ถ้าเกิดใครเคยเล่นในส่วนของฮงไกนี่คือแทบจะเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับผมนึกว่าเป็นพี่น้องของยาเอะแล้วโดนดูดมาในโลกของเกนชินเลยก็ว่าได้นะครับผม ก็ยาเอะนี่เป็นตัวละครแนวมิโกะนะครับผมเชื่อว่าหลายคนชอบตัวละครที่แต่งตัวเป็นแนวมิโกะแน่ๆนะครับผมซึ่งผมก็ชอบเหมือนกันเนาะก็ยังไม่รู้นะครับว่ายาเอะใช้อาวุธอะไรแต่คือผมเห็นแวบๆว่ายาเอะเนี่ยเป็นตัวละครธาตุสายฟ้าจากต่างหูด้านขวานะครับผมถ้าเกิดว่าเราสังเกตดีๆเราจะเห็นว่ายาเอะใส่ต่างหูธาตุสายฟ้าอยู่นะครับโอเคเรามาถึงตัวละครที่เราได้เห็น gameplay กันไปบางส่วนแล้วครับนั่นคือตัวละครอย่าง Yoimiya แล้วก็ซายุนะครับผม Yoimiya นี่คือมี mechanic gameplay ที่ค่อนข้างแปลกมากๆเลยนะครับนั่นคือการเล็งยิงแล้วมันจะเกิดการสร้าง homing missile นะครับผมที่จะติดตามตัว monster ไปด้วยซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างแปลกมากๆแล้วก็อาจจะเป็นตัวละครที่เป็นมิตรกับผู้เล่นในมือถือก็ได้นะครับเพราะว่าเราสามารถเล็งยิงเราไม่ต้องแม่นก็ได้เดี๋ยวพวก missile เนี่ยมันก็จะไปติดตามโดน monster เองนะครับผมส่วน sayu นี่มันอาจจะเหมือนกับจีน downgrade อะไรพวกนั้นหรือเปล่านะเพราะว่าเวลาเรากด ulti เนี่ยผมเห็นว่ามันมีเครื่องหมายบวกขึ้นมาด้วยอาจจะเป็นการ heal ก็ได้นะครับผมเพราะงั้นซายุนี่อาจจะเหมือนกับการเล่นเป็นจีนแบบ downgrade นะครับผมอาจจะไม่ได้แรงเท่าจีนเนาะแต่ก็อาจจะมีความสามารถที่หลากหลายเหมือนจีนเลยก็คือทั้งโจมตีทั้ง heal พวกนี้อะไรได้หมดเลยนั่นเองนะครับผม มาถึงในส่วนของระบบใหม่ๆนะครับผมคิดว่าหลายคนน่าจะ happy แล้วก็ร้องเฮกันเลยนะครับนั่นคือระบบของการการันตีอาวุธนั่นเองนะครับผมแต่ทว่ามันก็ยังไม่ค่อยเป็นมิตรกับสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยอยู่ดีนะครับผมเพราะว่ามันจะเป็นการสะสมความเกลือนั่นเองนะครับผมเมื่อความเกลือมันถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันก็จะการันตีอาวุธที่เราต้องการนั่นเองซึ่งผมไม่รู้ว่าไอการการันตีความเกลือเนี่ยคือเราต้องไปเกลือมากี่รอบถึงกว่าจะได้อาวุธที่เราต้องการนะครับผมซึ่งผมก็ลองไปดูในกลุ่มหลักเขาบอกว่าบางทีอ่ะมันก็ใช้ประมาณ200กว่าโลนะซึ่งมันมากกว่าตัวละครประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะครับผมตัวละครนี่คือใช้แค่180เองแต่อาวุธเนี่ยใช้ประมาณ260เลยนะครับผมซึ่งมันมากกว่าครึ่งหนึ่ง ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่เป็นสายเติมระดับปานกลางต้องการอาวุธก็อาจจะ happy หน่อยก็แล้วกัน แต่เพื่อนๆที่เป็นสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยเนี่ยอาจจะต้องดองขึ้นมาอีกเยอะเลยครับ แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเนาะอย่างน้อยเราก็ได้การันตีอาวุธนั่นเองอ๋อแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมคือไอ้การันตีอาวุธนี้มันจะไม่ข้ามตู้นะครับผมถ้าเกิดว่าตู้นั้นหมดไปก็คืออดอาวุธอันนั้นไปเลยนะครับผมส่วนตู้ใหม่เราก็ต้องมาสะสมความเกลือกันใหม่นะครับผมแล้วก็อีกระบบหนึ่งซึ่งน่าจะเป็นระบบที่เพื่อนๆหลายคนก็ถูกใจเหมือนกันครับนั่นคือระบบ Harvest Moon เอ้ยระบบการปลูกต้นไม้แล้วก็ผลไม้ต่างๆนะครับผมก็ระบบนี้เป็นการเก็บพวกเมล็ดพันธุ์จากโลกปกตินะครับผมแล้วก็เอามาปลูกที่ในบ้านของเรานะครับผมซึ่งผมก็เห็นว่าใน 1 แปลงเนี่ยสามารถปลูกพวกดอกไม้ต้นไอผลไม้เนี่ยได้ประมาณ 4 ชนิดต่อ 1 แปลงนะครับผมแล้วก็ใช้เวลาประมาณ 2-3 วันในการที่มันรอมันเติบโตนั่นเองนะครับผมแต่ผมไม่รู้ว่าไอ้ดอกไม้ที่เราเก็บเนี่ยแล้วมาปลูกเสร็จใน 3 วันเนี่ยมันจะเก็บครั้งหนึ่งแล้วมันจะได้กี่ชิ้นนะครับผมถ้าเกิดว่าได้แค่ชิ้นเดียวเนี่ยคือมันจะเก็บไปเพื่ออีหยังอะไรวะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเพราะงั้นมันอาจจะได้ประมาณ 2-3 ชิ้นขึ้นไปนะครับผมเพื่อความคุ้มค่าเนาะไม่งั้นเราก็ไม่ต้องไปเก็บก็ได้เนาะรอให้มันเกิดตามวันอย่างเงี้ย1วันแล้วก็ค่อยไปเก็บในโลกปกติก็พอแล้วเนาะ ก็ใน patch 2.0 ที่กำลังจะมาในอีกไม่กี่วันนี้นะครับผมมันก็จะมีอะไรใหม่ๆที่เยอะกว่านี้เยอะกว่าที่ผมพูดมาแน่นอนนะครับทั้ง monster ใหม่ artifact ใหม่หรือว่ากิจกรรมอะไรใหม่ๆนะครับผมที่ผมยังไม่ได้พูดถึงเลยก็แนะนำว่าเพื่อนๆถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ดูคลิปพวกแนว trailer เนี่ยก็ไปดูกันด้วยนะครับผมจะได้เข้าใจว่าใน patch 2.0 เนี่ยเราจะได้เจออะไรกันบ้างนะครับผมเอาล่ะแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยมีความคิดยังไงเกี่ยวกับตัว 2.0 patch Inazuma ตัวละครใหม่ๆระบบใหม่หรือว่าจะเป็นอะไรใหม่ๆก็แล้วแต่นะครับผมมีความรู้สึกยังไงมีความชอบหรือเปล่าหรือว่าดูแล้วไม่ค่อย hype เท่าไหร่หรือดูแล้วมันก็แบบไม่ค่อยสมราคาที่เรารอมาเท่าไหร่ก็มาพูดคุยกันได้นะครับแต่สำหรับผมบอกได้คำเดียวผม hype มากๆแล้วก็มันจะเป็นเวลาการรอ10กว่าวันเนี่ยที่ค่อนข้างทรมานสำหรับผมมากๆเลยนะครับ โอเคก็สำหรับคลิป First Impression ของ Patch 2.0 ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปก็แล้วกันสำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ